ของวันเป็นของใครของมันกันก่อนพิเศษจับสุดท้ายมูจะได้รุ่น
ว่า
แม่นนะครับ
คือมาลุ้นก่อน
จะให้หัวหน้าบอยเป็นคนจับก่อนแล้วก็ตาม
รางวัลพิเศษมาจากไทยเนี่ยก็บ้านเอดีบ้านแม่ป่าระยอง เออเอเย่นแซกโซโฟนวิรินกทม
ครับผม ครับ
บ้านแม่ป้าระยอง แล้วก็ครูเบียร์อาจารย์เงาะนะครับ จันแก้วบ้าน แอล เอ็น เอาขออนุญาตให้ผมเริ่มก่อน
แมนครับจะให้หัวหน้าบอยเป็นคนจับรางวัลก่อนนะครับเมื่อก่อนหัวหน้าจะได้ของก่อนของผู้ใด
เออ
เออผู้ใดจะพูดในถ้าเกิดว่าเป็นของของใครคนนั้นจะต้องมามอบรางวัลให้กับผู้จับ
ถ้าจับความ
แมนแล้วก็จับท่านต่อไปนะครับแต่ว่าสองท่าน
จำเลขเจ้าของได้เพราะอะไรที่นี่พูดพูด
เอาเรามันเป็นที่มีซื้ออยู่หรอก
จำเลขเจ้าของได้ว่า
จำเลขกับของได้เพราะละสูง
เออ
มาเต้เต้พร้อมไหม มาเต้เต้พร้อมแล้วมาขันห้องไปแจ็คกี้มาให้หัวหน้าบอยเป็นคนจับครับ
ขันเงินทองเหลืองขันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันพิการไม่รู้ว่าขันจับได้ของของขึ้นจับไหม
ฮัลโหลครับทีมไลท์ครับผม ทีมไลท์ได้หรือยังครับ โอเคครับอยู่ในกลุ่มใช่ไหมครับ โอเคมาแล้ว
โอเคนะครับพี่น้องเป็นครับเป็นเพลงอยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้เราไลฟ์กลุ่มปิดอี
เออนะครับ ไลฟ์แล้วค่ะไลฟ์แล้วค่ะโอเค
พี ที่เก้า
bye bye นะครับไปแล้วครับ
จ้า สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะ
อ่าศูนย์หนึ่งสองเป็นของอาจารย์ย้ำมือกีตาร์นักดนตรีนะครับอาจารย์ก็มาบอกให้
แก้วแล้วแก้ว
มันตัดแล้ว
ผมดี ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่เป็นของ
ศูนย์ห้าสี่เคยขึ้นอีก
เป็นของอาจารย์เอิร์ธ
ไอ้ข้อขับตา
มือกีตาร์
แม่
เอาเงินมาแลกขึ้นเลยสู
มาเร็วเลยพ่อเร็ว
เจ๊เจ๊เจ๊ลองเงินแลกขึ้นเลย
ทีมใดทีมไหนไปไหนเนาะมันนี่เป็นเป็นแปลก
ขันมึงบอกมึงเขามึงกับไปรอดน้ำเขาเลยดิ
ถามเขาก่อนเขาใส่นอนน้ำบอล
มาแล้ว
น่ะเขาถามคือปุ๋ยน่ะ มาพี่เอิร์ธจับต่อ
พ่อยังจำได้ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งนี่นี่นี่ต้องศูนย์เก้าหนึ่งน้องบีบีแดน
ๆ
อยากคุยพอดี
อ่ะน้องบีบีจับต่อ เพื่อต่อจับจะสูงเร็วๆเนี่ยต่อไอ้เด็กน่าจะเป็นเรื่องสูง อ่า ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
อ้อนกัน พี่อ้อนไหนล่ะคุณอ้อนมานี่ล่ะ
ศูนย์หนึ่งผ่านเลย มันคือของเจ้าของก็ได้
อ่าน้องอ้อนจับต่อนะครับจะได้ของใครพี่น้องครับ เป็นการจับของการอ่าจอบจับสลับ
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้าเป็นของคุณอ๊อฟทวีสิน
เออ
อ่า